ยกชุม
เอิงเงชาเอิงเอย
งานประจำปีครับ
ทายกชุมคือชื่อฉัน
เออ ชา
คนรู้จักกันละทั้งไกลไกล
ชา เออ
เป็นทายกดูแลวัด
ชา
เป็นพุทธบริษัทอย่างโปร่งใส
ชับ
ยามว่างสร้างวัดวา ทั้งโบสถ์ทั้งศาลาตั้งเรียงรายวันนี้เป็นงานละประจำปีจัดกันละทุกๆปีจัดกันเลยไป
เอิง
เรื่อยไป
เอิงเอิงเอชาเอิงเอย
งาชาเอิง
ส่วนฉันก็กำนันเชิดตอนนี้ได้บรรเจิดขอเปิดใจ
เอออ้าว
อดีตเป็นโจรเคยปล้นจี้หาปล้นมาหลายที่ทั่วประเทศไทย
เหรอ อย่างนั้น
ติดคุกมาตั้ง5 ปี
อ๋อ
อยู่คุกพี่โลกนี้ไม่เคยไปไหน
อ๋อ
จึงกลับตัวแล้วว่ากลับตนก็เขาเรียกว่าเป็นโจรละที่กลับใจ
เออ
ติดอยู่กี่ปีที่นี่นะคดีที่ขายมาแล้วว่าใช่ไหม
ดีแล้ว อ๋อใช่ไหม
แม่รู้ดีไปหมด
เออ เออ
แม่รู้ดีไปหมด
ขาย อะไรวะ
รู้ทั้งแมวตดหรือว่ามดตาย
แม่รู้หมดเลยเว้ย
หวัดดีครับกำนัน
เออ จ้า
ถามหน่อยว่าฉันเพิ่งมาใช่ไหม
อ้าว ก็มึงเพิ่งเดินมาเมื่อกี้นะ
ไอ้บ้า มึงถามตัวเองยังไงวะเนี่ย
วันนี้นะพี่น้องเป็นงานปิดทองทำบุญใหญ่
เอออ้าว ใช่แล้ว
ยอด
ทำบุญและจะได้บุญ
จ้า เออ จ้า
คอยที่เกื้อหนุนกันต่อไป
เออ เอออ่า
อีกคนนี้มาช่วยกันร้องหน่อย
คนไหนวะอ๋อ
จะไปยืนหน้ามอยอยู่ก็ทำไม
อ่ะลองสักหน่อยดิอ่ะ
ร้องสิ
อ้าวลองสิ
ร้องทีอ้าว
เออเอาลอง
น้องเป็นกะหรี่ร้องคนสุดท้าย
เฮ้ยไม่ใช่
กำนันไม่ใช่
ไอ้ห่าเขาเลิกแล้ว
มีอะไรแล้วก็เชิญร้องแล้วเธอจะเอ่ยทำนองกันว่าตอนไหน
อ่า ใช่ เอออ้าว
กูไม่ใช่เป็นกะหรี่ฟังดูให้ดีให้ชัดไว้
อ้าว อ๋อ
อ๋อไม่ได้เป็นกะหรี่
ไม่ได้ไม่ได้
แค่โสเพณีอ๋อเข้าใจ
ไม่เหมือนกันเลยไอ้บ้า
เข้าใจแล้วก็เข้าใจ
เออ โอเคให้กับ
แล้วมายืนดีๆยืนดีๆแล้วก็ร้องอีกทีแล้วก็ร้องไป
เออ ดีๆ เออ เอออ้าว
เนี่ย เดี๋ยวร้องได้หยุดได้หยุดได้ร้อง
เออ
เดี๋ยวก็สะดุดหงายท้องเดี๋ยวก็กินไก่
อ้าวไม่ใช่เด็กก็จะกินไก่
กินไก่แล้วว่ากินไก่อ๋อเขาเป็นคนแล้วไม่ใช่หมาถ้าหงายท้องลงมามันถึงจะกิน
กินไก่
เออไม่ใช่ลูกหมาเนี่ย
ไก่ นะก็วันนี้เพลงฉ่อยของเราก็จบไปที่เรียบร้อย
เฮ้ยทำ
ไอ้พวง
<laughs> ห่วงไหนเนี่ยมึงจะบ้าไงหรอ
ไม่ใช่ลุงโย่ง
อย่าไอ้เหี้ยกูดูทุกคืนนะกูอะ
เออเอา
ลองซิและไอ้คนนี้ ร้องกี่ทีแล้วก็ร้องได้
ยังไม่จบเลย เอออ้าว
มาทุกท่านมากันที่ เป็นประเพณีของคนไทย
เอออ้าว
ชะ
ช่วยงานวัดงานวา มาช่วยงานวัดงานวา
เออ เออ
พวกเราศรัทธาประเพณีคนไทย
เอออ้าว
จัดกัน
ใช่อ่ะ
ละทุกปีถ้าจัดกันละแบบนี้ก็อยู่รำไป
ฮะ อ่ะ ใช่ เออ อ่ะถูกต้อง
ใช่
วันนี้วันดีเอ้าเปิดละพิธีแล้วกันได้ เอชาเอชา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 หน่อยพึ่ง
ฮะหน่อยอะไรเนี่ย
มายังไงอะ
อะไรแน่เนี่ย
หน่อยพึ่ง
ฮะ
มึงจะบ้า